อะไรลุงมีเครื่องวัดความเร็วด้วย โอ้โห
วัดความสูงวัดตาล่อนตาไต
โอ้โห ใช้แอปในมือถือครับโอ้โหเซ็ตศูนย์เรียบร้อยโอ้โหผมตอนแรกผมนึกว่าตัวจับอะไรที่แท้โอ้โห
ทิศทางองศา
ลุงหนมมาไม่รู้เลยครับ hadron ครับ hadron ลุงหนมครับไปแล้วครับ ถึงนู่นน่ะโอ้โหแขนหักครับ
ที่นะคะของ ที่เริ่มก็มอง
ขยอขยแย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ร่มบินโคราชครับยามเย็นครับนี่เรามา ผ่อนคลายครับวันหยุดครับ วันนี้วันอะไรนะอาจารย์ วันวิสา วันวิสาครับครับ เราไปชมกันครับ หนาแน่นครับทีมงานหนาแน่นครับ ร่มแรกครับกองเอ็มครับนี่ครับ บาแป๊บนะครับบาแป๊บด้วยเครื่อง VR ครับ ไปไหนดีครับวันนี้
เรียกตามไปครับ เรื่อย
เขาจะไปหนองสวงกันมั้งไปครับก็ ทางนู้นก็อาจารย์ชาตรีนะครับ อาจารย์ชาตรีขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวไล่หมาทางนอกทางก่อนครับ ครับอาจารย์ชาตรีครับไปแล้วครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เอาต่อไปกล้องเองครับ มาครับ ไปแล้วครับ หนึ่งร่มครับไปแล้วเราพบกับทานแดงครับตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นในการกางร่มนะครับ <laughs> หมุนเดินไปหมุนมา <laughs> โอ้นี่ตลาดนัดนะครับ วันนี้เราจะรอชมอะไรนะดาวเอ้ย จันทรุปราคาไหมครับ วันนี้จันทรุปราคาครับอ้าวอาจารย์ชาตรีขึ้นแล้วครับไป มาครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ ไปแล้ว วันนี้หลวงพ่อจะ test hadron อีกแล้วครับ เสียบู้ครับ อะไรนะครับวันนี้ไปไหนครับพี่พิทักษ์ครับ น้องสวง โอ้ครับสุดยอดกี่โลนะประมาณกี่โล
ไม่รู้เหมือนกัน ถามลุงหนม
<laughs> น้องสวงนะครับน้องสวง เพลินแล้วครับสองร่มครับไปแล้วครับ ตอนนี้ลุงหนุ่มกำลัง จัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ อ๋อมีผู้ชมด้วยครับเนี่ย วันนี้ก็หลายร่มนะครับมาพักผ่อนผ่อนคลายรีแลกซ์กันนะครับ อะไรลุงมีเครื่องวัดความเร็วด้วย โอ้โห
วัดความสูงวัดอัตราล่อนตาไต
โอ้โห ใช้แอปในมือถือครับโอ้โหเซ็ตศูนย์เรียบร้อยโอ้โหผมตอนแรกผมนึกว่าตัวจับอะไรที่แท้โอ้โห
ทิศทางองศา
มีจอมอนิเตอร์ด้วยครับพี่ต้นเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนี้มีจอมอนิเตอร์ด้วยนี่
<laughs> นี่ดูบินไปด้วยดูหนังไปด้วยก็ได้
ยิ่งกว่า เครื่องบินโดยสารนี่นะ
เดี๋ยวดูหนังไปด้วยดูวิดีโอดูข่าวไปด้วยนะโอ้โหสุดยอดครับพร้อมยังลุงอ้าว อาจารย์จอนนะครับ อ่า โอ้ ง่ายสบายครับ ไปแล้วครับ ต่อไปก็ลุงนมครับอ้าวไปครับลุง โอเคโอเค ลุงหนมมาไปลุยๆครับ ไป มาแล้วครับที่หนึ่งครับ ลุงหนมเทคสองครับ ตีใบไหมลุง ครับลุงหนมเทคสองครับไปครับ เมื่อกี้คุณเคยร่มครับ มาแล้วครับ ไป <laughs> ดองแดงดองแดงเลยครับ hadron ผมเองครับไปแล้ว นะครับลุงสนมครับ โอ้โหตามลมครับเร็วมากครับ เสียบู้เจ้าของร้านเฉาก๊วยนะครับไปแล้วครับ สงสัยเร่งไม่มาครับ เครื่องไม่มา มาแล้วครับเสียบู้เฉาก๊วยครับ มาแล้ว ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับล่มแล้วครับไปแล้วไปล่มแล้วครับไปล่มแล้ว โอ้ยสุนัขก็เต็มสนามเลยครับ วันนี้อากาศดีครับบินกันเยอะแยะเลยครับ ลุงหนอมอยู่โน่นครับ ผู้กองเอ็มครับ พามาเล่นครับจานจอนครับ ครับกองเอ็มกับลุงหนมครับมาแล้วครับ เด็กๆทำอะไรครับดูย่าต่อยก่อไฟครับ โอ้ ครับดูพี่พิทักษ์ครับ เอ๊ะ เคมาเลยมาเลยครับ มาแล้วครับ ไปต้นโคราชครับมา มาแล้วครับต้นโคราชครับ มาครับ มาแล้ว โอ้ ซิ่งซิ่งเลยครับลุงหนม ครับช่างนนท์ครับ เอาไปครับเอาไป มาแล้วครับ มาแล้วช่างนนท์ครับ โอ้โหเป็นกันเต็มฟ้าเลยครับร่มบินโคราชครับ hadron ครับ hadron ลุงหนมครับมาแล้วครับ อาจารย์จรโคราชครับ ลุงหนมครับลุงหนม อ้าว ยังสดครับ เสียงเครื่องช่างนนท์เป็นไร เออ เออช่างนนท์ไปลงนู่นเลย ไปแล้วครับลงนู่นครับ ไม่เป็นไรครับ ลงปลอดภัยครับ ลุงหนมก็ซ่าครับ มาครับพี่แดงประธานแดงครับมา โอ้โหลุงหนมบินเปรี้ยวอยู่คนเดียวนะครับเนี่ย <laughs> รู้สึกเดี๋ยวนี้ลุงหนมชอบเล่นกล้องครับไม่รู้อะไร ลุงหนมบานไม่รู้เลยครับ นี่ครับดูการลงจอดครับ <laughs> เกือบลงเตาเอาร่มมาส่งถึงที่ครับเกือบลงเตาครับ การจอดลงเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ครับทานแดงครับ ยังไม่ลงครับลงพักมาก่อนครับ ครับพี่ประธานแดงครับ ลงเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ครับส่วนพี่จ๋าบินไปทางนู้นกำลังมาครับ เสียบูครับลงแล้วครับ ใส่แว่นตาดำบินนะครับใส่ลงครับจะมืด นี่ ครับพี่ต้นครับกำลังจะลงครับ ยังเพลินอยู่ครับยังเพลินอยู่ไม่ลงครับ ครับผู้กองเอ็มครับลงแล้วครับ โอ้โหล้อลากเลยครับตะกี้ นี่เอาด้วยเอาด้วยใบแตกใบแตก เป็นไงครับอากาศดีไหมครับ โอ้ เป็นไงพี่อากาศดีไหมครับ
ดีครับผม
โอ้
เยี่ยมครับแต่ไม่กล้าปล่อยมือเหมือนเดิม ขายหมูขายหมู
นะครับ
ขายหมู
เอาอีกแล้วขายหมูแล้ว โอ้โหครับพี่พิทักษ์ครับลงแล้วครับ เรียบร้อยครับลงลูกร่มครับเรียบร้อยจบภารกิจรีแลกซ์ครับวันนี้ครับ โอ้โหอะไรนะอะไรยกล้อ ไหนยกล้อสิยกล้อสิ ยกล้อโอ้โหเทอร์โบยกล้อยกล้อใหม่ยกล้อใหม่ยกสูงสูงยกสูง โอ้โห ตอนนี้เก็บของเก็บ ร่มกันนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังเก็บ เครื่องมือเครื่องใช้ครับ นี่กระจางปั่นมานี่เร็วนี่นี่นี่เลี้ยวมานี่เลี้ยวมานี่ โอ้โหกระโดดยกล้อ นี่โอ้ชนแล้วครับ ครับพอเก็บเครื่องเก็บร่มก็ รับประทานอาหารกันครับยามค่ำคืนครับ นี่มีเครื่องปั่นไฟด้วยครับ นี่แล้วก็มีเสียงเพลงครับ ของอาจารย์ชาตรีนะครับเนี่ยโอ้โห บรรยากาศยามค่ำครับ อาโบ อร่อยไหมครับสนุกไหมครับ ตอนนี้ก็ ค่ำๆดึกๆดื่นๆก็ ปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆครับ ร่มบินโคราชครับ แล้วก็ดู กบกินเดือนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ กบกินเดือนตอนนี้ก็ กำลังค่อยๆกินแล้วนะครับเนี่ย พอตกค่ำก็มาประชุมกันเรื่องทำเสื้อนะครับทำเสื้อของร่มบินโคราชนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะได้แบบเสื้อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนการดูไซส์ดูอะไรครับตกลงแบบกันครับ
เราจะต่อเนื่องไม่ได้แต่เราจะเอามาคุยกันมา เรามาใครหัวข่าวก่อนถ้ามีลูกค้าสั่งปุ๊บเรา
ใส่ไซส์อะไรลุง
ทำอะไรนักหนา
ใส่เสื้อไซส์อะไร นี่ ไซส์อะไรดีครับเสื้อ
XL
XL เท่าผมเลยแต่ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าหรือว่าเสื้อมันไซส์เท่าเดิมแต่ตัวเราใหญ่ขึ้นพี่ครับพี่พิทักษ์ ตอนนี้ก็ค่อยๆคุยกันเรื่องร่มเรื่องเสื้อนะครับ
ถ้าในรายการผลิต
อาจารย์ชาตรีก็บรรเลงเพลงมานะครับ
standby ไม่ได้ standby
เด็กๆเล่นอะไรครับ อ๋อ เดี๋ยววันนี้ทีมงานพรานหม่องแล้วก็ร่มบินโคราชเนี่ยขอ จบการถ่ายทำไปนี้นะครับ เด็กๆจะมุฟกลับบ้านเพื่อที่จะพักผ่อนแล้วนะครับ เดี๋ยว เทโบ เทโบ ปิดคลิปให้พ่อหน่อยเทโบ ทีมงาน อะไรครับโอ้ โอ้เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับ <laughs> ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับทีมงานพรหม่องขยอแกร่มบินโคราชครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาของ ที่เริ่มกม
ขยอขยแย
เรียก